เงินล่วงหน้าหนึ่งในสามแล้วยอดที่เหลือจะถูกชำระในเดือนหน้า ทำไมคุณถึงกลัวว่าผมจะไม่จ่ายเงิน ผู้จัดการชี้โบกมืออย่างรวดเร็วบอกว่าไม่ใช่ แต่ผมไม่สนใจเรื่องนั้น เพราะผมไม่คิดจะชำระเงินที่เหลืออยู่แล้ว อีกเจ็ดวันก็จะถึงวันโลกาวินาศ ในตอนนั้นคงไม่มีใครมาทวงเงินผมได้ ผมใช้วิธีนี้ซื้อเนื้อเพิ่มอีกถึงสามเท่า ดังนั้นผมจึงบอกผู้จัดการชีขอซื้อเนื้อเพิ่มอีกหมื่นตัน และชำระแบบเดิม ได้เลยผมจะจัดการให้ทันที ผมมองไปรอบๆไม่เห็นใครสักคน จากนั้นจึงเดินเข้าไปในโกดังและปิดประตู เมื่อผมปรากฏตัวขึ้น เนื้อทุกชนิดที่อยู่ในโกดังก็หายไปหมด แต่มันไม่ได้หายไปจริงๆแต่ถูกแทนที่ด้วยความว่างเปล่า เนื้อทั้งหมดถูกจัดเก็บไว้ในระบบ เป็นพื้นที่เก็บข้อมูลขนาดใหญ่มาก มีปริมาตรรวมหนึ่งร้อยล้านลูกบาศก์เมตร และที่สำคัญคือเวลาในนั้นถูกหยุดไว้ กล่าวอีกในหนึ่งคือสามารถรักษาเนื้อให้สดใหม่อยู่ตลอด ด้วยสิ่งนี้ผมเลยกักตุนเนื้อไว้เยอะๆ แต่เงินผมไม่มากพอที่จะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายได้ หลังจากผมซื้อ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  เงินสดในบัญชีนับแสนล้านตอนนี้ก็เหลือน้อยมาก ดูยอดเงินสามหลักในมือถือ ผมก็รู้สึกกังวลเล็กน้อย ผมจะหาเงินสดเพิ่มได้ที่ไหน ทันใดนั้นมีรถไมบัครุ่นใหม่ล่าสุดขับมาจอดตรงหน้าผม ชายวัยกลางคนมาพร้อมกับทนายความ ลงจากรถมาด้วยความโกรธ ด่าผมอย่างเดือดดาลว่า จางหยางแกบ้าไปแล้วเหรอ เพียงไม่กี่วันแกก็ล้างผลาญมรดกทั้งหมดที่พี่ชายของฉันทิ้งไว้ให้ และฉันก็ได้ยินมาว่าแกไปยืมเงินคนอื่นมามากมาย เอามาซื้อเนื้อเหล่านี้ นี่คือวิธีทำธุรกิจของแกหรอ ชายวัยกลางคนชื่อหวังต้าหลี่ เป็นน้องคนที่สามของพ่อเลี้ยงผม แม้ว่าจะดูเหมือนสนใจในตัวผม ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกันทางสายเลือด แต่แท้จริงแล้วไม่ได้มีเจตนาดี